เดินตัวเบาๆขนาดแว่งแขนหน่อยเดียวก็หอบอ่ะก็ไปรักษาที่โรงเพยาบาลได้ประมาณรู้น้องปีกว่าก่านี่มาเล่นโทรศัพท์นี่แหละเห็นยูคอ,อนี่แหละแค่สี่ห้าวันมันมีอาการแบบนี้เลยเอ่ะห,หายใจหลับสบายนอนหลับเลยสุดยอดเลยนะเต็มร้อยคะแนนให้บาลานยูคอกี่คะแนนเต็ม ร้อยเลยอ่าให้เต็มร้อยเลยเออจะให้ร้อยกว่ามันร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มัน,ม,นมันเดี๋ยวหาว่าเบื่อเลยนะ,ะราคาเทียบกับผลลัพธ์ที่คุณลุงได้คุณรู้ว่ามันแพงไหมไม่แพงอ่ะชีวิตคุณนะ้วคุณยังอยู่อีกสามปีอ่ะคุณเลี้ยงวัวได้สี่ห้าสิบตัวคุณได้เงินมาเท่าไหร่มีไรายได้เท่าไหร่กกยที่แค่แปดเก้าร้อยอะก็ว่าเรากินอิ่มนอนหลับลูกหลานก็ดีใจไม่ต้องมาเชื่อวเป็นภาระให้ลูกหลานอีก สวัสดีค่ะเชียวจากรบริษัทบอลลันแบนนะคะวันนี้นะคะเชียวอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะซึ่งลูกค้าท่านนี้นะคะมีอาการของโรคหอบหืดค่ะทำว่าก่อนุลุงบอกว่าต้องพกนะคะ ตัวยาฉุกเฉินนะคะเกี่ยวกับโรคขอบหืดแต่ว่าตอนนี้นะคะไม่ต้องพกแล้วค่ะเพราะว่ามาเจอตัวบรลานยูคอจะเราไปสัมภาษ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าก่อนที่จะเจอตัวบรลานยูคอนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วตอนนี้นะคะอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณลุกค้าเดี๋ยวช่วยแนะนําตัวนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ทําอาชีพอะไรอยู่ค่ะครับวิบรัชปนิยมครับผมอยู่เมืองจุมพรครับผมค่ะ,คะก็ตอนนี้ก็ทํางานส่วนตัวก็ เลี้ยงวัวอยู่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะอายุหกสิบสี่คุณลุงเป็นโรคคอผืดนมานานเท่าไหร่ละคะก็ประมาณห้าหปีนะที่รู้นะเซคเซหมอเขาบอกว่าคุณลุงเป็นมานานแล้วแหละแต่มันมันอาการนี้ไม่ออกแต่เพิ่งจะมาออกประมาณห้าหกปีแล้วทำทำงานทำอะไรไม่ไหวเดินตัวเปากขนาดแกว่งแขนหน่อยเดียวก็หอบอ่ะใช่ผมก็เข้าโรงพยาบาลก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ประมาณสัก รุ่นลงปีกว่า,ก,วาก็เริ่มจะทํางานรไรได้บ้างใช่ไหมแต่ก็ยังแค่อากาศอยู่เนี้ยร้องฟ้าคึมๆแบบนี้เรียบร้อยเลยโคจากบ้านตอนเชาน้าเรียบร้อยเลยออกอืแสด<ถ>งว่าเมื่อก่อนอ่ะ่อนที่จะเป็นอ่ะก็คือคุณลุงทํางานก็คือแข็งแรงไม่เป็นอะไรก็คือ,อ,อไปหาหญ้าใ,ให้วัวอะไรอย่างงี้ค่ะแต่พอมันเกิดภาวะหอบหืดขึ้นมาก็คือเสร็จเลยเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างคะเพราะว่าพอมันมีอาการหอบหืดแล้วงานเราก็ต้องทำอย่างี้ ประเด็นแรกนะผมจะเลิกบุหรี่ก่อนแต่บุหรี่ผมผมชูบบุหรี่จัดด้วยนะชวงนั้นเลิกบุหรี่เลิกบุหรี่ก็ไปหาหมอโอ้ยังไม่ดีขึ้นเลยก็เข้าโรงพยาบาลเลยหาโรงพยาบาลไปเซลล์โรงพยาบลเขาก็ไปตามหมอนัดนั่นแหละเามากเนืกอหลายปีเนาะสี่ห้าปีนะนี่มาเล่นโทรศัพท์นี่แหละเห็นยูคอนี่แหละอในเฟซบุ๊กก็ดูอยู่ปีกว่านะ จะตาดูนันดูนนี้เฮ้ยกูไม่มีตังค์อะไรได้กูอยู่บ้านค่ะตอนนี้วัวก็เพิ่งจะเลี้ยงได้สามสี่ปียังไม่ไม่มีผลผลิตมันมีผลได้รับเน่ะผมก็ไม่มีมีตังค์แม่บ้านก็ผู้หญิงทํางานเดือนไม่กี่จังก่อนหน้าโควิดน่โอเคอยู่รายได้อยู่ได้อยู่คนทําอยู่คนเดียวก็อยู่ได้แต่หลังจากนั้นแย่มาตอนนี้เนี่ยขณะผมใช้ไม่ต่อเนื่องนะสิ้าของคนนะที่เอางงเลยดีเลนี่หรือกูน่าจะ พยายามให้ได้นานเลยนะค <ฮะ S 2> ิดใหญ่ะนะเพราะกะิ <ฮะ S 2> ถ้าต่อมันไม่ต่อเนื่องนีมันจะไม่รู้ผลนะแต่นี้สองเดือนกว่าระยะห่างต่อกระปุกนะ,<ฮ>ะไอ้ที่ผมเขามีเสนอโปให้ผมเขาบอกว่าจะเอาชุดชื่อว่าหายขาดเลยชีเดีวมัย <ฮะ S 2> ไอ้ไผมไม่อยากได้อยู่ <ฮะ S 2> แต่ทีนี้ปัจจัยมันมันไม่อำนวยมก็เอาชีละกระปุกไปก่อนกระปุกเอ้ย แค่สี่ห้าวันมันมีอาการแบบนี้เลยเหรอ,อโอ้อหายใจหลับสบายนอนหลับเลยสุดยอดเลยคือคือเมื่อก่อนเวลาการนอนหลับมันมันมันจะเป็นยังไงคะตอนแรกก่อนที่จะเจออยู่ขอมันจะหลับยากหลับยากแล้วหลับแล้วพอตื่นมันก็ตื่นง่ายตื่นแล้วมันไม่ค่อยไม่ค่อยหลับคือมันเกี่ยวกับว่าคอเราแห้งด้วยนะหายใจม,มันมันจะมีส่วนประกอบนะลมหายใจเราลดฝ่ามือใส่ฝ่ามือนี่จะร้อนนรู้เลยนะอเอ,อ ใช่แต่ตอนนี้นอนหลับสบายเย็นหายใจลึกๆตรงกลางมันมันคือจังหวะของคนหอบคือมันจะหายใจสั้นหายใจชี่สั้นอันเนี้ยก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันคุณลุงบอกว่าต้องพกน้ําตลอดเวลาเพราะว่าคอแห้งคอแห้งใช่เราต้องพกอะไรนะที่แ่ยาเป่าจุกเฉินที่โรงพยาบาลเขาให้มาอไอตอนนี้นะเวลาผมเจอแดดเจออะไรผมทำงานนะผมักเกี่ยวยาหายยาให้วัวทำองทุ่งอะไรๆค่ะพอหอบปุ๊บเนี่ยผมไม่ไว้ใจละต้องเป่าละ เขาบอกว่าฉุกเฉินผมก็กัวเอาไว้ก่อนเพราไปคนเดียวเออไปคนเดียวเนรถคันนี้ไปวัวสี่ตัวยอะมันก็ไม่ใช่น้อยนะผมลองคิดคำนวณดูมันต้องอย่างน้อยๆได้สักสองร้อยสองร้อยโดนะของย่านะกูก็แล้วคือทำคนเดียวเลยใช่หนูคิดดูแล้วช่วงบ่ายโมงบ่ายโมงไปถึงสี่โมงสี่โมงห้าสี่โมงห้าโมงนี่คือแดดร่มนะ อากาศดีล่ะเราทางานแต่ผมไม่ได้สี่โมงปุ๊บต้องไปรับแม่มดไปรับใครนะคะแม่มดแม่มดแม่บ้านแม่บ้านผมอะที่เขาทํางานทีนี้เราก็ผมก็ลุงก็ต้องโตกับแดดกับลมอยู่ตลอดเนี่ยได้สินค้าตัวนี้แหละเคยมีเคยมีเหตุการณ์อะไรหนักๆไหมคะเคยเป็นยังไงคะวูบวูบเลยอะแต่ทีนี้เข้าโรงพยาบาลครั้งแรกนะหมอที่โรงพยาบาลเขาจะพาไป ไปเรียนรู้ไปอบรมไปหลายหลาย,หลายจุดวิธีเอาัวรอดเวลาอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้เวลานลูกหลานไม่อยู่ด้วยอะไรแบบนี้<ะ>นี่เขาบอกว่าพยายามหาที่เกาะที่ยืดเหนี่ยว<ะ>อย่าล้มอย่านั่งท่านนอนก็ได้แต่ว่าต้องนอนให้ราบเลย<ะ>ทีนี้ในคูในท้อง,งานาเนี่ยเราไปหาหญ้านอนได้ไง<ะ>นี่ก็ต้องหาตองไม้ตองเร็งไว้ก่อนเลยพอเริ่มทํางานปุ๊บตรงนี้มีกอพุ่มไม้อยู่ะอะไรอยู<ะ>่เนี่ยไปจัดไปอะไระให้รู้ เวลาเราต้องพึ่งเราพวดเดียวเข้าไม่ได้เลยเลยค่ะ <Ha. S 2> ครั้งสุดท้ายประตูรถเปิด mm hmm. ประตูรถก็พิงค่ะปุ๊บติ๊ก่ประตูรถนะ <That. S 2> จ้ากแะรู้สึกยังไงค่ะแต่ไม่มึนนะไม่มึนหัวไม่อะไรหรอก <That. S 2> เออใช่แต่ทีม่มันเหมือนเหมือนก็เราปิดไฟอย่างเงี้ยปุ๊บ mm hmm. แต่ก็รู้นะขารู้นะว่าเรยยังยืนอยู่ค่ะส <Ha. S 2> ักพปกพอลมเย็นผ่านมันจะอื่ง สองสามครั้งแน่น,นะโอ้เป็นหลาย,ลายครั้งหลายครั้งแล้วอแต่คือพยายามอย่านั่งอเอาถ้านั่งหรือว่าถ้าสุดลงไปหัวทิ่เรียบร้อยเลยหา,หายใจไม่ทันค่ะอจะถ้านอนน่ะนอนนอนลาบเลยมันจะหายใจสะดวกกว่ามันจะพื้นกว,ว่าเป่าเลยไอของเขาปีนแต่ว่าน่าจะเป็นอันตรายแล้วแป๊บเดียวตอนนั้นที่เราสุขภาพร่างกายเราไม่แข็งแรงคุณลุงรู้สึก รู้สึกอะไรบ้างไหมคะท้ออืมอะไรอาหารอะไรก็กินไม่ค่อยได้เนาะมันไม่อร่อยมันไม่อร่อยอร่อยแต่ตอนนี้นะอะไรกินนั่นเพราะว่าสุขภาพจิ<อ>ตใจเรามันดีขึ้นด้ว<ล>ยมันรู้สึกมีความหวางขึ้นมาเอออายุเยอะก็ยิงแต่ว่าเราทำอันนี้อยู่นะเราต้องทำแบบนี้มีความหวางเกิดขึ้นนี่ตอนนี้น้ำหนักผมนะตอนเข้าโรงเรมนะสามสิบแปดโดฮะ ว่าน้อยมากวิววิววิวอะไรนิดหน่อยก็วิววิวค่ะตอนนี้สี่สิบปาร์โร่ละค่ะขึ้นกระยับเต็มมันไม่ปวดพารเหมือนคนอายุน้อยเหมือนหนูหรอกนะค่ะเออมันจะสามขีดสี่ขีดปรเทศก็ลตลอดค่ะมีแม่มดเขาซื้อสระช่างอะไรเลยกน้อยประเทศมาค่ะอ่าสี่สิบไอ้ที่ช่วงนี้สองสามอาทิตย์ได้มาสามสี่ขีดละค่ะเพิ่มเงินอีกจากสี่สิบสองโลเป็นสี่สิบสองโลครึ่งเน่ะค่ะเนี่ยแล้วก็มารู้จักกับ ตัวยูคอใช่ตัวยูคนะอจริงชี้ถามนิดนึงค่ะว่าทําไม <c oughs> คุณลุงถึงเปิดใจให้อาหารเสริมเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ไม่คิดจะเปิดใจให้อาหารเสริมจะไม่เปิดใจคือของเขาดีจริง,รงอันนี้ผมกับหนูตอนแรกผมไม่ได้รู้จักามาก่อนนะ,ะเดี๋ยวจะกลายว่าเออมีผลประโยชน์อะไรไม่ใช่เนหะ<ะ>อันนี้ด้วยใจจริงเลยนะ,ะก่อนที่หนูจะมาหนูก็เห็นในรีวิวแหละ,ะไม่ได้มีคนมาแนะนำไม่ได้มีคนมาบอกว่าเอ,อช่วยเชียร์สินค้าหนูหน่อยเลยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้ยอมบอกเลยนะ เพื่อนๆที่ว่าดูเห็นรีวิัน,นี้อยู่นะต่อไปนะถ้าเป็นแบบเนี้ยทุ่มเทได้เลยผการันตีได้เลยว,ยวย<อ>่ามันต้องหายแต่จะหายขาดหรือไม่อันนี้มันมันมันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะอย่างผมเนี่ยฟันไฟฝุ่นอันนี้ผมลุงเนี่ยดีเกี้ยงยากทั้งควันไ<ะ>ฟแล้วก็ฝุ่นใช่ฝุ่นเมื่อกี้ตอนที่ผมกวาดมือไม่ชันนลยนะผมกาลัง หอบฟางอยู่<อ>ไม่ใช่หอบไม่ใช่หอบหือนะหอบฟางให้งัวเดินผ่านงัวมันร้องหอบฟางเนี่ยก็ยังไม่เอาออกทีนี้ไอฝุ่นฟางนี่นะไม่ใช่ธรรมดานะเราราผม,มเกี่ยวยากเหมือนกันเออใช่แล้วทีนี้ตอนเย็นไลยุงอค่ะอืมอันนี้เมื่อวานนะผมจเออถ้าเขาพักอยู่แถวแถวนี้จะให้เขามาเห็นเหตุการณ์จริงๆเลยนะควันพหมูกลบตามที่บ้านเลยผมต้องทํายังไงก็ได้ให้มีควัน นยายุงืงงั้นวัวรัวเหลือต่กระโดกแง่ถ้าปล่อยให้เหลือยุงมาจแทะเอาเรือดมันใช่ไหมอันนี้เราจะไปลงทุนอะไรเยอะไปคนงพูพยามันก็หนักกว่าเก่าเขาอีกหนักกว่าค,ควันควายเขาเป็เคมีะอมะไรกเลยจะเอาก็พยายามหาไมาห้หาพื้นนั่นแหละก็ะถือว่าโรคคอผื่นเนี่ยก็คือหนักสําหรับคุณลุงมากใช่งั้นชิวอยากจะให้คุณลุงหาช่วยเออ แนะนำสําหรับคนคที่ผ่านมาชมคลิปนี้แล้วกันเผื่อเขาอยากจะหาทางออกอหรือว่าคนที่เขารักคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยมีอาการหอบหืดอยู่อยากให้คุณลุงช่วยแนะนําเผื่อเขาดูคลิปนี้อยู่ได้ได้เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องรังเลเยอะเหมือนเหมือนผมนะไอ้ผมนี่รังเลติดตามอยู่เป็นปีเลยนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาปุ๊บแห่งยี่ห้อน,นี้นะทดลองได้เลยทดลองลรับรองว่ายืนยันว่าคุ้มเ<ฆ>นี่ยเมื่อกี้ผมก็บอกว่าบ้านผมนี่อยู่ชื่อผมอยู่ที่ไหน ถ้าผิดหวังมาหาผมได้เลยอันนี้ผมไม่ได้มีหุดส่วนอะไรนะไม่ได้เกี่ยวแต่ผมยืนยันผมอยากได้เป็นวิทยาทานวิทยาทานใช่ใช่ใช่จนนี้แหละเพราะว่าคุณลุงทานไปกี่กระปุกนะคะถึงอาการอันนี้กระปุกที่สองได้แค่ครึ่งเดานั้งไม่ใช่ไม่หอบมันก็ยังมีหอบอยู่บ้างใช่ไหมแต่คือเราทําอย่างไยไม่ต้องหยุดไม่ต้องพักจะบอกให้อย่างหนึ่งไอ้คนหอบเนี่ยรู้หอบพอหอบผือปุ๊บกองเลยสุดเลยคุณทําอะไรต่อไม่ได้นล้ แต่อย่างลุงเนี่ยแป๊บเดียวค่ะโดยที่ไม่ต้องเป่ายาเลยนะไม่ต้องเป่าฉุกเฉินเลยนัง่งแป๊บเดียวหยุดแป๊บเดียวค่ะพอหายหอบหยุดหอบก็ทําได้ต่อสักพักเดียวพอเริ่มมีเหงื่อะไรซึมมาทีเลืยเลย ừ, เออ,สา,เอ,อสามทีเอ,อ้ยไอยาเป่าหุ้มไม่ด้ใช้มาหลายวันแล้วนี่ว่ะตอนนี้ไม่ต้องใช้เลยเลยก็บอกแกไปเลยได้ผลว่าเฮ้ยเมื่อเดือนกว่าที่ผ่านน่ะร้อนนะหมอถามยิ่งลงไปทำอะไรมาเนี่ย เขาอเดี๋ยวรอบมาไอ้สองเดือนเจอกับผมมาบอกหมอใหญ่น่ะหมอที่ควบคุมแมเรื่องหอบหืดอ่ะอเดี๋ยวเขารอบมาผมจะเอ็กซเรย์ดูไปทำอะไรมามันดีขึ้นทุกอย่างฟานหมดเลยเออายุป่านี้มันต้องมีมั่งเลยไม่มีอเลยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอี่สองเดือนเจอกับอกหมอใหญ่เลยแล้วแล้วคุณลุงได้บอกแบบว่าไปไม่ไม่บอกอะไม่กล้าบอกใจจริงๆเราก็ต้องใช้รวมกันนะแต่คือมันก็ละด้านกันใช่ หมอถามกินเงี้ยลุงไปทำอะไรมาบ้างเปล่าเนี่ยไม่อ่ะไม่ทำอะไรทำงานบ้านนนั่แหละบอกว่าไม่ใช่ไปรักษาอะไรที่ไหนมาบ้างบอกไม่ใช่ไม่ไม่ไม่โอเคนี่โอไม่ได้เวลาที่จะมาอยี่ยบอกเนี่ยอีกสองเดือนเจอกันเต็มร้อยคะแนนให้บาลษัทอยู่คอกี่คะแนนเต็มร้อยเลยอ่าให้เต็มร้อยเลยเออจะให้าร้อยกว่ามันร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมันเดี๋ยวหาว่าเบื่อเอาให้ให้ให้ชาวบ้านดูว่าเขาเป็นเขาทดลองใช้ดูก่อนค่ะเดี๋ยวก็รู้ <H an> เดี๋ยวเขาขึ้นมาต่อจากร้อยร้อยกว่าไปแบบนั้นนะอาชิวถามอีกคําถามหนึ่งแล้วกันว่า <okay. S 1> ถ้าราคาเทียบกับผลลัพธ์ที่คุณลุงได้คุณลุงว่ามันแพงไหมไม,ไม่แพง่ะไม่แพงแต่ทําไมถึงไม่ได้ไม่ต่อเนื่องแต่เศร,รษฐกิจของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่มันไม่แพงเอาชีวิตคุณนะฮะคุณยังอยู่อีกสามปีแล้วคุณเลี้ยงวัวได้สี่ห้าสิบตัวคุณได้เงินมาเท่าไหร่มีรายได้เท่าไหร่ไก่ที่แกแปดเก้าร้อย ก็ S <S <S ว่าเรากินอิ่มนอนหลับลูกปลาดก็ดีใจไม่ต้องมาเชี่ยวเป็นภาละให้ลูกปลาดอีกใช่ไหมเออผมคิดวแบบนั้นไม่แพงวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากเลยเนะคะ<อ>คที่ไว้ใจให้บาลานยูคอ,อดูแลสุขภาพร่างกายวันนี้ชิวก็เลยเอาบาลานยูคอนะคะมามอบให้คุณลุงนะคะเพื่อดูแลสุขภาพร่างกายนานๆเลยนะคะอย่อมาลืมนะคะทุกคนแบบคุณลุงเนี่ยค่ะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเหมือนที่คุณลุงนะคะได้ให้บาลานยูคอนนะคะดูแลร่างกายนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากให้บาลานยูคอดูแล,แลร่างกายนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนบาลานแบรนด์ทั่วประเทศเลยนะคะเ<ม>คสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะที่บาลานแบรนด์นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวและคุณลุงนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสาหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ